คลิปสอบปากคำมนุษย์ต่างดาวอาจเป็นของปลอม แต่เนื้อหาอาจเป็นของจริง เกิดกระแสที่น่าตื่นเต้น ปลุกผู้คนให้มาสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว เมื่อมีคลิปที่อ้างว่าเป็นคลิปวิดีโอลับ เผยแพร่ออกมาในปี 2016 และปี 2018 จำนวน 3 คลิป สร้างความฮือฮาให้กับผู้คนทั่วโลก โดยเฉพาะผู้คนที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว มีผู้นำคลิปดังกล่าวมาเผยแพร่ทางโลกอินเทอร์เน็ต และได้รับความสนใจจากผู้คนจำนวนมาก คลิปสอบปากคำมนุษย์ต่างดาวทั้ง 3 อ้างว่าเป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งของเทปวิดีโอลับ จากโครงการสมุดสีฟ้าหรือ Project Blue Book หมายเลข 220675 บันทึกไว้เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน ปี 1964 โดยศูนย์ข่าวกรองทางเทคนิคทางอากาศ Air Technical Intelligence Center ณ ฐานทัพอากาศไรท์เพเทอร์สัน ซึ่งในที่นี้ทั้ง 3 วิดีโอของเทปลับ สืบสวนสอบสวนมนุษย์ต่างดาวนี้เกิดขึ้นในวันเดียวกันและสถานที่ลับเดียวกัน ต่อมามีผู้จับพิรุธในวิดีโอ และเปิดเผยว่าคลิปดังกล่าวไม่ใช่ของจริง ถูกถ่ายทำโดยนักสร้างภาพยนตร์คนหนึ่ง ทำให้ผู้คนจำนวนมากเชื่อว่ามันเป็นของปลอมจริง แต่เทปทั้ง 3 คลิปนี้ก็ยังอยู่ในความสนใจของผู้คนจำนวนมากอยู่ดี และมีนักวิจัยและนักวิเคราะห์อีกจำนวนไม่น้อย ที่เชื่อว่าคลิปทั้ง 3 นี้มีมูลความจริง แม้จะเชื่อว่าคลิปทั้ง 3 ถูกถ่ายทำโดยนักสร้างภาพยนตร์ แต่เนื้อหาในคลิปก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง เชื่อมโยงไปถึงเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศเคยทำสัญญาว่าจ้างให้สร้างภาพยนตร์สารคดีมนุษย์ต่างดาว โดยได้ให้ข้อมูลที่เป็นทั้งภาพถ่ายและวิดีโอที่ทางกองทัพอากาศเก็บเอาไว้ให้กับผู้สร้างภาพยนตร์ ดังนั้นมันจึงมีความเชื่อมโยงและเป็นไปได้ว่าคลิปวิดีโอทั้ง 3 นี้ ก็คือผลงานการสร้างจากผู้สร้างภาพยนตร์ ที่ได้สร้างจากข้อมูลและวิดีโอของจริงที่เขาเคยเห็นในฐานทัพอากาศ แต่ไม่สามารถคัดลอกออกมาเผยแพร่ได้ เลยสร้างภาพยนตร์ออกมาเลียนแบบของจริงที่เขาเคยเห็น และนี่คือเนื้อหาส่วนหนึ่งที่ถอดออกมาจากคลิปที่เผยแพร่เมื่อปี ก ในคลิปที่ 1 เปิดเผยความลับของจักรวาล ในช่วงต้นของวิดีโอเจ้าหน้าที่ได้สอบปากคำได้สอบถามคำถามแรกกับเอเลี่ยนไปว่า เขามาจากที่ไหน เอเลี่ยนได้ตอบว่าเขามาจากโลกของเรา แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าจะเป็นไปได้อย่างไร เพราะก่อนหน้านี้เอเลี่ยนได้เคยบอกว่าเขาใช้เวลาเดินทางมาไกลหลายพันปีแสงกว่าจะมาถึงที่นี่ แต่เอเลี่ยนก็ยังคงยืนกรานต่อไปว่าเขามาจากโลก ทว่าไม่ใช่โลกของเราในปัจจุบัน แต่เป็นโลกในอนาคต ดังนั้นนี่จึงบ่งบอกได้ว่าเอเลี่ยนตนนี้เดินทางย้อนเวลามาจากโลกอนาคตนั่นเอง และให้เหตุผลว่าการเดินทางไปในเวลานั้นก็คือการเดินทางไปในอวกาศด้วย และเมื่อเจ้าหน้าที่ได้สอบถามว่าเจ้าคือมนุษย์ต่างดาวมาจากโลกอนาคตใช่ไหม เอเลี่ยนตนนี้ก็บอกว่าไม่ใช่ และบอกว่าเขานี่แหละคือมนุษย์เหมือนกันกับเรา แต่ในโลกที่เขาจากมานั้น มนุษย์วิวัฒนาการไปไกลจนมีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันไปจากเรามาก เจ้าหน้าที่สอบถามว่าแล้วมาทำอะไรที่นี่ในตอนนี้ เอเลี่ยนก็ได้บอกไปว่า เขามาเพื่อสังเกตการณ์ถึงสิ่งที่เคยเป็นอยู่ เนื่องจากโลกในอนาคตของเขานั้นได้ถูกทำลายสิ้นไปจนหมดจากสงครามนิวเคลียร์ ภายหลังสิ้นสุดสงครามก็มีเพียงมนุษย์ไม่กี่กลุ่มที่รอดมาได้ และได้กลายมาเป็นบรรพบุรุษของเขาในที่สุด และเอเลี่ยนยังได้บอกอีกว่า เขาเดินทางไปในเวลามานักต่อนักแล้ว และได้เห็นอะไรต่างๆมากมายที่เกิดขึ้น รวมถึงจุดกำเนิดของจักรวาล และบอกว่าชีวิตนั้นช่างไร้ค่าเหลือเกิน ในจักรวาลนั้นกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้ และความจริงก็คือมีแต่เพียงธรรมชาติเท่านั้นที่ครอบครองจักรวาลแห่งนี้ เจ้าหน้าที่ได้สอบถามต่อไปว่า คุณรู้ไหมว่าจักรวาลถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร และเคยเห็นพระเจ้าไหม เอเลี่ยนตอบว่าเขารู้ว่าจักรวาลนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ในบทสัมภาษณ์ไม่ได้เปิดเผยถึงรายละเอียดสักเท่าใดนัก รวมถึงเรื่องของก็อดหรือพระเจ้าก็ด้วย เจ้าหน้าที่สอบถามต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราตาย เอเลี่ยนได้ตอบว่าความตายนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น และมันไม่มีอยู่จริง รวมไปถึงสิ่งที่พวกคุณจะประสบพบเจอต่างๆ ที่เรียกว่าชีวิตก็ด้วย ทุกชีวิตล้วนกำเนิดขึ้นมาจากสิ่งเดียวกัน และถูกคั่นเอาไว้ด้วยสิ่งที่เรียกว่าความตาย จากคำพูดของเอเลี่ยนที่กล่าวมาข้างต้นทำให้เจ้าหน้าที่ถึงกับมึนงงและไม่เข้าใจในคำตอบ เจ้าหน้าที่จึงสรุปว่าถ้าอย่างนั้นจริงๆแล้วก็คือความตายเป็นสิ่งไม่จริง และเราทั้งหมดกำลังอยู่ร่วมประสบการณ์แห่งชีวิตด้วยกันอยู่ ซึ่งเอเลี่ยนก็ตอบเสริมในตอนท้ายว่าใช่แล้วประมาณนั้น จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงวกกลับไปที่คำถามเดิมในก่อนหน้านี้ที่เอเลี่ยนยังคงตอบแบบค้างคาใจว่าจักรวาลของเราถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร แล้วทำไมมันจึงดูมีความสมบูรณ์มากมายอะไรเช่นนั้น มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเราอย่างนั้นหรือ เอเลี่ยนตอบว่ามันยังมีอีกหลายจักรวาลที่มีอยู่เป็นจำนวนอนันต์ และแต่ละจักรวาลก็มีกฎแห่งธรรมชาติที่ไม่เหมือนกัน บางแห่งก็ไม่เหมาะต่อการดำรงอยู่ของชีวิต แต่ก็โชคดีที่จักรวาลของเรานั้นสมบูรณ์แบบ และสนับสนุนการดำรงอยู่ของสิ่งที่เรียกว่าชีวิต จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เปลี่ยนเรื่องไปถามว่าทำไมมนุษยชาติจึงต้องฆ่าล้างกันเองด้วยอาวุธนิวเคลียร์ที่คุณบอกด้วย เอเลี่ยนก็บอกว่าสิ่งที่ทำให้มนุษย์เกิดความขัดแย้งกันนั้นก็คือความเชื่อที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งทางด้านการเมือง ความขัดแย้งทางความเชื่อทางศาสนา ทั้งหมดนี้คือรากฐานของความไม่ลงรอยกันในวิถีการดำรงอยู่ร่วมกันของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ในอีก100 ปีข้างหน้า อาวุธมหาประลัยทั้งหลายจะถูกยิงถล่มเข้าใส่กันอย่างไม่ยั้ง และนี่จะเป็นสาเหตุของการทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของมนุษย์จนแทบไม่เหลือซากนั่นเอง ก่อนจบวิดีโอในส่วนที่1นี้ เจ้าหน้าที่ก็ได้ถามคำถามสุดท้ายกับเอเลี่ยนไปว่า อะไรคือศีลธรรม และศีลธรรมอะไรที่คุณยึดถืออยู่ในตอนนี้ เอเลี่ยนก็ตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า ความเมตตากรุณาและพยานหลักฐานที่ปรากฏ วิดีโอคลิปที่2 เอเลี่ยนเปิดเผยความหมายของชีวิต เริ่มวิดีโอมาในส่วนที่2นี้ เราจะเห็นภาพเอเลี่ยนถูกตรึงแขนเอาไว้บนเก้าอี้ ซึ่งแตกต่างกับวิดีโอแรกที่นั่งคุยสอบสวนแบบธรรมดา และเจ้าหน้าที่ไม่รอช้าที่จะรีบยิงคำถาม เจ้าหน้าที่ถามเอเลี่ยนว่าจากครั้งก่อนคุณบอกว่าคุณมาจากโลกอนาคต และวิวัฒนาการสืบเชื้อสายมาจากมนุษย์ และตอนนี้คุณก็บอกว่าคุณกลายเป็นสิ่งมีชีวิตสปีชีส์อื่นแล้วใช่หรือไม่ แล้วคุณสืบเชื้อสายมาจากมนุษย์จริงๆหรือ เอเลี่ยนก็พูดตอบด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้งอ่อนล้าว่า พวกเราพัฒนาและสืบเชื้อสายมาจากเซเปียน และตอนนี้เขาไม่ได้มีอะไรที่เหมือนกับเผ่าพันธุ์ของมนุษย์อีกต่อไป หรือจะเรียกว่าพวกเขาคือสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่นั่นเอง จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ยิงคำถามเด็ดที่หลายๆคนก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าทำไมเอเลี่ยนตนนี้ถึงสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ ด้วยคำถามที่ว่าคุณพูดภาษาอังกฤษได้อย่างไร แต่ดูเหมือนว่าเอเลี่ยนจะหยุดไปชั่วขณะหนึ่ง ก่อนที่จะถูกข่มขู่จากเจ้าหน้าที่ว่าถ้าไม่พูดก็จะโดนลงโทษ เอเลี่ยนจึงยอมเอ่ยปากพูดไปว่าการเรียนรู้ภาษาของมนุษย์นั้นเป็นสิ่งจำเป็นอยู่แล้ว เพื่อที่จะสามารถเข้าใจในสิ่งที่มนุษย์เป็นอยู่ รวมถึงกิจกรรมต่างๆระหว่างเฝ้าสังเกต และภาษาที่เขาเลือกศึกษานั้นก็เป็นภาษาสากลของโลกก็คือภาษาอังกฤษ ถัดจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ถามไปว่าคุณรู้จุดกำเนิดของจักรวาลนั่นคืออะไร แต่คุณไม่ได้ให้คำอธิบายไว้อย่างชัดเจนในตอนที่แล้ว ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงอยากจะถามย้ำอีกครั้งว่าจักรวาลถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร เอเลี่ยนบอกว่าหากเขาได้พูดไปมนุษย์อาจจะยังไม่เข้าใจหรือยอมรับไม่ได้กับคำตอบนี้ เจ้าหน้าที่ได้ยินเช่นนั้นจึงบอกว่าตอบมาเถอะ เอเลี่ยนจึงจำใจต้องตอบ เขาบอกว่าจักรวาลนั้นไม่ได้ถูกสร้างขึ้น เจ้าหน้าที่จึงชิงแทรกพูดต่อไปว่า แต่เราไม่สามารถสร้างอะไรจากบางสิ่งจากความว่างเปล่าได้นะ เอเลี่ยนบอกว่ามันก็ถูก เจ้าหน้าที่ก็บอกว่ามีเพียงผู้สร้างเท่านั้นแหละที่จะสามารถสร้างอะไรขึ้นมาจากการไม่มีอะไรเลยได้ แต่ความเห็นนี้กลับถูกแย้งโดยเอเลี่ยน เขาบอกว่านี่มันไม่ถูกต้อง แล้วบอกว่าการไม่มีอะไรเลย ก็หมายถึงการไม่มีตัวตนอยู่จริงๆ แต่กลับกันจักรวาลนั้นดำรงอยู่ และดำรงอยู่นี้คือชั่วนิรันดร์ ไม่มีจุดจบหรือจุดเริ่มต้น ดังนั้นจึงไม่มีผู้สร้าง เจ้าหน้าที่ได้ยินเช่นนั้นก็ยังคงงงและสับสน และบอกว่าในกรณีนี้ เอเลี่ยนได้พูดถึงจุดกำเนิดของจักรวาล แต่จู่ๆก็มาเปลี่ยนเป็นเรื่องที่จักรวาลไม่มีจุดเริ่มต้น และจุดจบอะไรแบบนี้ มันคืออะไรกันแน่ เอเลี่ยนยังคงยืนยันต่อไปว่า ใช่แล้วเราเคยพูดว่าเรารู้จุดกำเนิดของจักรวาล และบอกว่าจักรวาลณที่แห่งนี้ไม่ได้ถือดำรงอยู่มาก่อน แต่มันคือส่วนหนึ่งของจักรวาลขนาดเล็กที่มีอยู่เป็นจำนวนมากมาย ของจักรวาลอนันต์ เจ้าหน้าที่ได้ยินเช่นนั้นก็ถามต่อไปว่า งั้นจักรวาลถูกสร้างขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์อย่างนั้นหรือ เอเลี่ยนกลับตอบว่าจักรวาลแห่งนี้คือผลพวงที่เกิดขึ้นมาจากเหตุการณ์โดยธรรมชาติ ซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะเกิดขึ้นภายใต้การดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ของจักรวาลที่ใหญ่กว่า ทุกๆเหตุการณ์สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ รวมถึงจักรวาลแห่งนี้ด้วย และยังมีจักรวาลอีกเป็นจำนวนอนันต์ข้างนอกนั้น แต่จักรวาลแห่งนี้โชคดีที่พบว่ามันมีความเสถียรภาพ และสามารถใช้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตได้ เจ้าหน้าที่จึงพูดขึ้นว่าถ้าอย่างนั้นแล้วชีวิตก็แค่ถือกำเนิดขึ้นอย่างนั้นหรือ เอเลี่ยนบอกว่าถ้าเป็นจักรวาลแห่งนี้นั่นก็ใช่เลย เพราะชีวิตอะไรที่คุณเรียกนั้น มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนกันที่จะเกิดขึ้น และเป็นผลพวงที่เกิดขึ้นโดยคุณสมบัติทางธรรมชาติในจักรวาลแห่งนี้ และนี่คือเนื้อหาส่วนหนึ่งที่ถอดออกมาจากคลิปที่เผยแพร่ ยังมีเนื้อหาส่วนสำคัญที่ใครๆก็อยากรู้ว่าสงครามจะเกิดขึ้นเมื่อใด และใครเป็นผู้ก่อ และการสูญสิ้นมนุษยชาติจะเกิดขึ้นเมื่อใด ที่เอเลี่ยนถูกบังคับให้บอกในคลิปวิดีโอส่วนที่ 3 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปของเราด้วยนะครับ อย่าเชื่อในทุกข้อมูลที่เรานำเสนอ เพราะเราก็ไม่ใช่ผู้รู้ เราเป็นเพียงผู้ไม่รู้เช่นเดียวกัน เราเพียงแค่ต้องการค้นหาความจริงในสิ่งที่ไม่มีใครรู้ หรือรู้แต่ปิดบังเอาไว้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ